นาโต้"พร้อมรบเตรียมเผชิญสงครามใหญ่ หลังโดรนไม่ทราบฝ่ายบุกฐานทัพสหรัฐในอังกฤษ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตนะครับสถานการณ์สงครามรัสเซียยูเครนกันต่ออีกคลิปหนึ่งนะครับคลิปนี้ประจำวันที่ 27 พฤศจิกายน 2567 ท่านผู้ฟังครับสถานการณ์สงครามรัสเซียยูเครนที่มันขยายวงกว้างออกไปทุกทีทุกทีตอนนี้ดูเหมือนว่าชาติต่างๆที่มีส่วนร่วมในสงครามรัสเซียยูเครนไม่ว่าจะเป็นเกาหลีเหนือนะครับถ้าทางฝั่งนาโต้ก็จะเป็นอังกฤษฝรั่งเศสนี่แหละครับอเมริกาตอนนี้ดูเหมือนว่าเริ่มมีความเคลื่อนไหวมีผลกระทบมีการเตรียมตัวนะครับที่จะพร้อมดูเหมือนว่าทุกฝ่ายนี่แหละครับเตรียมพร้อมที่เข้าสู่สงครามที่มันอาจจะบานปลายมากขึ้นหลังจากที่ ระดับสงครามมันถูกยกขึ้นกลายเป็นสงครามที่มีการใช้ขีปนาวุธพิสัยไกลโจมตีกันมากขึ้นแล้วนะครับหลังจากที่เหตุการณ์นั้นมันยกระดับหลังจากที่ไบเดนอนุญาตการใช้ขีปนาวุธโจมตีพิสัยไกลเข้าไปในดินแดนของรัสเซียและรัสเซียก็ตอบโต้โดยการใช้ขีปนาวุธโอเลสนิกโจมตีเข้าไปในดินแดนของ ยูเครนที่เมืองดานิโปรเพราะนั้นประวัติศาสตร์ก็ได้มีการจารึกเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับว่าขีปนาวุธพิสัยกลางโอเลสนิกนี่นะครับถูกยิงครั้งแรกจากรัสเซียเข้าไปที่ยูเครนที่ภูมิภาคดานิโปรและถือว่าเป็นครั้งแรกที่มีการใช้งานขีปนาวุธพิสัยกลางในการโจมตีเข้าไปในดินแดนของประเทศอื่นๆนะครับสถานการณ์ที่โอเลสนิกนี่แหละครับมันยกระดับสงครามให้มันกลายเป็นขีปนาวุธพิสัยกลางหรือว่าขีปนาวุธพิสัยไกลมีการโจมตีอาจจะข้ามทวีปนี่แหละครับมันดูเหมือนว่ามันส่งผลกระทบไปถึงประเทศในยุโรปแล้วครับหลังจากที่มีความชัดเจนแล้วนะครับว่า IRBM โอเลสนิกนี่แหละครับมันมีความเร็วถึง 11 มัคและใช้เวลาเดินทาง 15 นาทีจากจุดปล่อยที่ภูมิภาคอัสตาคานนี่แหละครับระยะทาง 1,200 กิโลเมตรเดินทางไปถึงดานิโปรภายในเวลา 15 นาทีเพราะฉะนั้น ขีปนาวุธพิสัยกลางรัศมีทำการ 3,000 กิโลเมตรนี่นะครับกวาดวงเวียนรัศมีแล้วนะครับไปทั่วยุโรปเลยนะครับเพราะฉะนั้นการเดินทางของขีปนาวุธตัวนี้นะครับถ้าเผื่อเดินทางไปที่อังกฤษนี่นะครับมันจะใช้ระยะเวลาเดินทาง 19 นาทีโปแลนด์ 8 นาทีเบลเยียม 14 นาทีเยอรมันนี่นะครับ 11 นาทีเพราะฉะนั้น ความเคลื่อนไหวของชาตินาโต้ยุโรปนี่แหละครับมันจึงมีเหตุการณ์ที่ต้องยกระดับขึ้นมาจากการที่รัสเซียใช้ขีปนาวุธโอริชนิกโจมตีเข้าไปในดินแดนของยูเครนครั้งนี้ท่านผู้ฟังครับ สถานการณ์ที่ดูเหมือนว่ารัสเซียนี่แหละครับก็จะพยายามที่จะขยายวงสงครามออกไปนอกภูมิภาคแถบนี้ด้วยนะครับเพราะว่ามีรายงานนะครับว่าผู้ช่วยรัฐมนตรีต่างประเทศของรัสเซียนี่แหละครับนั่นก็คือเซอร์เกย์ลิปคอฟแถลงเมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายนนี่แหละครับว่ามอสโกกำลังอยู่ระหว่างการพิจารณาจะส่งมิสไซล์พิสัยใกล้จนถึงพิสัยกลางนี่แหละครับเข้าสู่ภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกเพื่อตอบโต้สหรัฐและก็ญี่ปุ่นหากมีการติดตั้งขีปนาวุธเพิ่มเติมขีปนาวุธพิสัยไกลพิสัยกลางและก็พิสัยใกล้นี่แหละครับที่รัสเซียจะไปติดตั้งครั้งนี้ก็คือไปติดตั้งที่ เกาหลีเหนือเพราะว่าดูเหมือนว่าตอนนี้นี่นะครับเกาหลีเหนือกับรัสเซียนี่แหละครับมันมีความร่วมมือกันมากขึ้นจากการที่เกาหลีเหนือเนี่ยครับกลายเป็นส่วนหนึ่งในการที่จัดหาขีปนาวุธให้กับทางฝั่งของรัสเซียท่านผู้ฟังครับสถานการณ์ที่มันร้อนรุนแรงมากขึ้นและมันก็พร้อมที่จะยกระดับสงครามกลายเป็นสงครามขนาดใหญ่นี่แหละครับมันก็เลยมีรายงานนะครับว่าพลเอกร็อบบาวเออร์เนี่ยนะครับประธานคณะกรรมการทหารนาโต้นะครับเตือนบรรดาผู้นำธุรกิจต่างๆให้เตรียมความพร้อมรับมือกับการที่ต้องย้ายฐานการผลิตนี่แหละครับกลับมาสู่ประเทศของตนในภูมิภาคยุโรปโดยเฉพาะฐานผลิตที่อยู่ในรัสเซียหรือว่าในจีนนี่แหละครับ พลเรือเอกบ๊อบบาวเวอร์กล่าวเอาไว้นะครับว่าถ้าเผื่อสงครามมันเกิดขึ้นนี่แหละครับบริษัทต่างๆเหล่านี้ถ้าเผื่อยังไม่ย้ายฐานการผลิตกลับมาในประเทศของตนในยุโรปนี่แหละครับมันจะทำให้เกิดภาวะ เกิดความเสียหายได้ในกรณีสงครามถ้าเผื่อมันเกิดขึ้น เขายังกล่าวเตือนนะครับว่าความไม่มั่นคงของโลกอาจทำให้ธุรกิจนั้นเสี่ยงต่อการกระทำของรัฐบาลประเทศต่างๆเช่นการแบล็กเมล์หรือว่าการก่อวินาศกรรมเนี่ยนะครับโดยเฉพาะยิ่งกรณีที่มันเกิดสงครามเนี่ยแหละครับล็อบบาวเออร์กล่าวว่าธุรกิจจำเป็นต้องเตรียมพร้อมที่จะรับมือสถานการณ์ในสงครามและปรับสายการผลิตจัดจำหน่ายให้เหมาะสมแม้ว่ากองทัพจะเป็นฝ่ายชนะการรบแต่เศรษฐกิจต่างหากที่ชนะสงครามนั่นก็คือการกล่าวเตือนของพลเรือเอกบ๊อบบาวเออร์นะครับประธานคณะกรรมการทหารของนาโต้ที่ดูเหมือนว่าตอนนี้นี่นะครับคณะทหารนายทหารระดับสูงของชาตินาโต้นี่แหละครับได้มีความส่งความกังวลกลับไปกับประเทศต่างๆนะครับเอกชนต่างๆที่มีการดำเนินธุรกิจอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับให้เตรียมความพร้อมเข้าสู่สถานะสงครามเรียกได้ว่าต้องมีการเตรียมตัว เพื่อสถานการณ์มันบานปลายกลายเป็นสงครามขนาดใหญ่ท่านผู้ฟังครับความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องการมีแผนในการเผชิญเหตุหรือว่าเผื่อสงครามที่มันเกิดขึ้นนี่แหละครับมันมีรายงานจากทางฝั่งของเยอรมนีนี่นะครับตอนนี้ดูเหมือนว่ามีความชัดเจนมากที่สุดเยอรมนีนะครับมีแผนที่เรียกว่า Operation Dutchland ซึ่งมันเป็นเอกสารพันหน้าเอกสารพันหน้าที่มีการเผยแพร่นี่แหละครับเยอรมันนั้นกำลังเตรียมการป้องกันชาติของประเทศของตัวเองรวมถึงกองกำลังนาโต้มีการเตรียมทหารถึง 800,000 คนนะครับหลังจากถ้าเผื่อภัยคุกคามมันเกิดขึ้นแผนการที่มันเกิดขึ้นจากเอกสารพันหน้านี่นะครับมีรายงานนะครับว่าเยอรมันนั้นจะเป็นเจ้าภาพและก็เป็นกองกลางสำหรับการที่ส่งกำลังสนับสนุนกำลังทหารนับแสนนายที่จะมีการส่งอุปกรณ์ต่างๆทางทหารนะครับในเรื่องของอาหารเรื่องยานะครับส่งสิ่งอุปกรณ์ต่างๆนี่นะครับไปแนวหน้าซึ่งการที่เยอรมันนี่เลยครับจะกลายเป็นศูนย์กลางหรือว่าโลจิสติกในการส่งกำลังบำรุงนี่เลยครับมันก็จะมีการเตรียมพร้อมกับประเทศต่างๆในภูมิภาคแถบนี้รวมถึงบริษัทเอกชนต่างๆนี่เลยครับจะต้องมีการเตรียมตัวมีแผนปฏิบัติการเผชิญในกรณีสงครามที่มันเกิดขึ้นมันจะต้องมีการเตรียมแผนในเรื่องของการ รายละเอียดถึงแผนปฏิบัติการที่เกิดขึ้นถ้าเผื่อมีกรณีสงครามมีกรณีฉุกเฉินที่มันเกิดขึ้น 1 2 3 นี่นะครับว่าต้องทำอย่างไรมีการเตรียมแผนในเรื่องของอุปกรณ์พลังงานการเตรียมพลังงานนี่แหละครับเป็นเรื่องสำคัญที่จะทำให้ บริษัทตัวเองรวมถึง คนงานของตัวเองนี่นะครับเผชิญเหตุกับภัยสงครามที่มันเกิดขึ้นขณะเดียวกันประเทศที่อยู่ในแถบนอร์ดิกนี่แหละครับโดยเฉพาะ ฟินแลนด์หรือว่าสวีเดนนี่แหละครับก็มีการเตรียมตัวเตรียมแผนในการเผชิญกับสงครามด้วยนะครับสวีเดนนั้นมีการแจกเอกสารแผ่นพับให้กับประชาชนครัวเรือนต่างๆที่มีอยู่เป็นล้านๆนี่แหละครับให้ได้รับเอกสารในด้านการเตรียมตัวเตรียมแผนเผชิญเหตุการเตรียมที่พักพิงการเตรียมวัสดุอุปกรณ์ต่างๆในการที่จะทำให้ชีวิตของตัวเองเนี่ยนะครับมีความอยู่รอดในสถานการณ์สงครามฟินแลนด์นี่นะครับก็มีการออกเตือนประชาชนพลเมืองของตนเองนะครับเกี่ยวกับภาระผูกพันที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันประเทศรวมถึงการเปิดเว็บไซต์นี่นะครับรวบรวม ความสำคัญเหตุการณ์ต่างๆอุปกรณ์ต่างๆลำดับความสำคัญในการเตรียมอุปกรณ์การเปลี่ยนที่พักพิงการหาที่พักพิงในกรณีที่มีการโจมตีในเรื่องของภัยคุกคามจากนิวเคลียร์นี่นะครับ
ฟังครับสถานการณ์ตอนนี้มันก็เลยทำให้มองเห็นเลยนะครับว่าชาติยุโรปนั้นมีการเตรียมตัวเตรียมพร้อมเผชิญหน้ากับภัยสงคราม ถ้าเผื่อจะมีสงครามขนาดใหญ่ที่เกิดขึ้นท่านผู้ฟังครับความเคลื่อนไหวของชาติยุโรปที่เกิดขึ้นล่าสุดนั่นก็คือความเคลื่อนไหวของรัฐมนตรีกลาโหม5ชาตินี่แหละครับซึ่งมันก็ประกอบไปด้วยฝรั่งเศสอังกฤษโปแลนด์อิตาลีและเยอรมันซึ่งมีการประชุมกันที่เยอรมัน เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานี่ครับการประชุมในครั้งนี้นี่นะครับก็เพื่อแสดงความสนับสนุนนะครับในเรื่องอาวุธยุทโธปกรณ์และก็เสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับยูเครนรวมถึงอุตสาหกรรมการป้องกันประเทศของยูเครนหลังจากที่มันมีรายงานภาพถ่ายของความเคลื่อนไหวจากทางฝั่งของเกาหลีเหนือเนี่ยครับภาพถ่ายของความเคลื่อนไหวเกาหลีเหนือนี่มันแสดงให้เห็นนะครับว่าตอนนี้เกาหลีเหนือกำลังมีการขยายกำลังผลิตโรงงานผลิตอาวุธหลักที่จะประกอบอาวุธพิสัยระยะสั้นนี่เลยครับสนับสนุนให้กับทางฝั่งของรัสเซียเพิ่มขึ้นการที่เกาหลีเหนือมีการขยายกำลังการผลิตอาวุธนี่เลยครับมันก็เลยทำให้ชาติยุโรป5ชาตินี่แหละครับต้องมีการประชุมกันในเรื่องที่การจะเตรียมการสนับสนุนทางฝั่งของรัสเซียเพิ่มเติมขณะเดียวกันสัญญาณเตือนที่มันเกิดขึ้นในสงครามในยุโรปนี่นะครับตอนนี้มันมีรายงานในเรื่องของอากาศยานไร้คนขับนี่แหละครับหรือว่าโดรนนี่แหละครับมันมีการบินเข้ามาลาดตระเวนในพื้นที่ยุโรปมากขึ้นรวมถึงสงครามไซเบอร์นี่เลยครับตอนนี้ดูเหมือนว่ามันกำลังขยายวงกำลังเป็นภัยคุกคามต่อเว็บไซต์ต่างๆเกี่ยวกับธุรกิจต่างๆที่มีการใช้งานในเรื่องของการสื่อสารการติดต่อในเรื่องของการใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นี่แหละครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ภัยคุกคามจากไซเบอร์นี่แหละครับมันอาจจะเป็นภัยคุกคามหลักที่เกิดขึ้นก่อนล่วงหน้าที่จะภัยสงครามจากอาวุธจริงๆมันจะตามมาภายหลังท่านผู้ฟังครับความเคลื่อนไหวของ5ชาตินาโต้ที่มีการประชุมกันที่เยอรมันนี่แหละครับก็เพื่อตอบโต้จากกรณีที่เกาหลีเหนือนี่แหละครับกำลังจะมีการขยายผลิตกำลังผลิตขีปนาวุธหลักที่ประกอบให้กับรัสเซียโรงงานดังกล่าวนี่เลยครับมีชื่อที่เรียกกันว่าโรงงานวันที่ 11 กุมภาซึ่งมันเป็นส่วนหนึ่งของโรงงาน ลองยองแมชชีนคอมเพล็กซ์ที่เมืองฮัมฮุงซึ่งถือว่าเป็นเมืองใหญ่อันดับ 2 ของเกาหลีเหนือที่อยู่บนชายฝั่งตะวันออกนะครับโรงงานแห่งนี้นะครับมันเป็นโรงงานแห่งเดียวที่ทราบว่าสามารถผลิตขีปนาวุธเชื้อเพลิงแข็งคลาสฮาวาซอง 11 ได้เชื้อเพลิงแข็งนี่แหละครับมันก็จะไปใช้งานกับขีปนาวุธ KN 23 KN 24 นี่แหละครับที่ทางฝั่งของเกาหลีเหนือส่งให้กับทางฝั่งของรัสเซียเจ้าหน้าที่ยูเครนกล่าวว่าอาวุธเหล่านี้นี่นะครับซึ่งในตะวันตกเรียกว่า KN 23 ถูกกองทัพรัสเซียใช้โจมตียูเครนในปัจจุบันและยังไม่เคยมีรายงานนะครับว่าโรงงานแห่งนี้มีการขยายพื้นที่เพิ่มขึ้นครั้งนี้นี่นะครับถือว่าเป็นครั้งแรกที่ภาพถ่ายจาก Planet Lab นี่นะครับมันมองเห็นการขยายนะครับแสดงให้เห็นว่าอาคารที่มันประกอบพึ่งขึ้นใหม่นี่นะครับกำลังอยู่ในระหว่างการก่อสร้างรวมถึงสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆที่พักอาศัยนี่เลยครับมันกำลังมีการสร้างเพิ่มเติมท่านผู้ฟังครับสำหรับขีปนาวุธ KN 23 นี่เลยครับมันเป็นขีปนาวุธที่มีการทดลองใช้ครั้งแรกเมื่อปี 2049 หลักๆของ เทคโนโลยี KN-23 ที่มีการเพิ่มเติมจาก East Thunder นี่ก็คือ การที่มันสามารถบินในระดับที่มันต่ำกว่าปกตินี่แหละครับเพื่อหลบเลี่ยงเรดาร์ระบบป้องกันภัยทางอากาศของ ยูเครนเองที่ดูเหมือนว่าความสามารถที่มันหลบเรดาร์ได้บินต่ำได้ปกตินี่นะครับกว่าปกตินี่ครับมันเป็นกลยุทธ์สำคัญที่ขีปนาวุธ KN-23 นั้นสามารถที่จะไปเจาะระบบป้องกันภัยทางอากาศของยูเครนได้รัสเซียได้ยิงขีปนาวุธเข้ามาในภูมิภาคยูเครนนี่เลยครับเป็นจำนวนหลายพันลำซึ่งดูเหมือนว่าสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นปัจจุบันนี่เลยครับส่วนหนึ่งนั้นมันก็เกิดจากการที่ขีปนาวุธของเกาหลีเหนือนี่เลยครับจัดหาให้จากทางฝั่งรัสเซียซึ่งดูเหมือนว่ารัสเซียตอนนี้นี่นะครับกำลังผลิตมันจะไม่เพียงพออันนี้มันอาจจะเกิดจากการ sanction นี่แหละครับการ sanction อย่างหนักของชาตินาโต้มันก็เลยทำให้ความสามารถในการผลิตขีปนาวุธของรัสเซียนั้นมันลดลงท่านผู้ฟังครับความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับการที่มีอากาศยานหรือว่าโดรนนี่เลยครับบินไปทางฝั่งของชาตินาโต้ดูเหมือนว่ามันเริ่มเป็นภัยคุกคามมากขึ้นเหตุการณ์ล่าสุดนี่เลยครับมันมีรายงานนะครับว่ามันมีโดรนไม่ทราบฝ่ายนี่เลยครับไปบินไปถึงอังกฤษนะครับการบินไปครั้งนี้นี่ครับดูเหมือนว่ากองทัพสหรัฐนี่เลยครับหรือว่า USAF ในอังกฤษนี่เลยครับได้รายงานพบเห็นโดรนหลายลำใกล้ฐานทัพอากาศ3แห่งในอังกฤษ ที่อยู่ทางฝั่งตะวันออกซึ่งกองกำลังสหรัฐตอนนี้ก็ใช้บริเวณฐานทัพ3แห่งนี่นะครับเป็นส่วนกำลังสำคัญในการใช้ป้องกันภัยคุกคาม ชาติสมาชิกนาโต้ในยุโรปและก็ดูเหมือนว่าที่มีสถานการณ์ที่มันดูเหมือนว่ามันยกระดับเพิ่มขึ้นนี่แหละครับ สถานีหรือว่าฐานทัพอากาศของอเมริกาที่อยู่ในอังกฤษนี่แหละครับจึงเป็นฐานทัพสำคัญในการป้องกันชาติสมาชิกนาโต้ในแถบยุโรปด้วยท่านผู้ฟังครับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนี่แหละครับมันเกิดขึ้นที่ฐานทัพอากาศที่เมือง ลาเคนเฮลนะครับซึ่งเป็นที่ตั้งของกองบินรบที่ 48 ซึ่งกองทัพอากาศอเมริกานี่ครับใช้เป็นฐานทัพที่มั่นสำคัญของปฏิบัติการในยุโรปและอีกแห่งหนึ่งก็คือที่มิดเดิลฮอลล์มิดเดิลฮอลล์นี่ก็จะเป็นที่ตั้งของกองบินเติมเชื้อเพลิงทางอากาศที่ 100 นะครับและที่ฐานทัพอากาศฟิตเวลเนี่ยครับฟิตเวลนั้นจะเป็นศูนย์กลางของที่อยู่อาศัยโรงเรียนและก็บริการอื่นๆที่ อเมริกาที่มาตั้งฐานทัพอยู่ในบริเวณแห่งนี้ท่านผู้ฟังครับ อังกฤษก็มีความเคลื่อนไหวเพิ่มเติมจากการที่มันมีโดรนไปป้วนเปี้ยนที่ฐานทัพอากาศอเมริกานั่นก็คือการที่อังกฤษนี่เลยครับส่งนายทหารถึง 60 นายเข้าช่วยไขปริศนา ที่บริเวณฐานทัพอากาศแห่งนี้โดยมีรายงานนะครับว่าอังกฤษนั้นส่งทหารหลายสิบนายถูกเรียกตัวเข้ามาเพื่อช่วยกองทัพอเมริกาค้นหาว่าใครคือผู้มีส่วนรับผิดชอบแล้วก็มีการค้นหาว่าโดรนนี่แหละครับมันมาจากไหน โดรนนี้มันมีวัตถุประสงค์อะไร เพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะครับถ้าเผื่อยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าไอ้โดรนที่มันบินมานี่เลยครับมันมาจากไหน มันก็จะกลายเป็นภัยคุกคามที่มันอาจจะเกิดอันตรายก่อฐานทัพของอเมริกาทั้ง 3 แห่งได้ แม้ว่าโดรนนี่เลยครับมันอาจจะไม่ได้มีภัยคุกคามในเรื่องของขีปนาวุธร้ายแรงแต่การที่มันบินมาลาดตระเวนดูเหมือนว่ามันกลายเป็นสามารถระบุตำแหน่งได้มองเห็นหรือว่าสอดแนมอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆได้นี่นะครับมันอาจจะเป็นภัยคุกคามเกิดขึ้นในภายภาคหน้าตราบใดถ้าปริศนาเรื่องของโดรนนี่เลยครับมันยังไม่สามารถไขปริศนาได้มันก็จะยังเป็นภัยคุกคามต่อไปท่านผู้ฟังครับเว็บไซต์ Flight Radar นี่เลยครับได้รายงานความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นหลังจากที่มีโดรนเข้ามานี่เลยครับเพราะว่ามันมีรายงานการขึ้นบินเครื่องบินไทฟูนหลายลำผ่านบริเวณส่วนของสกอตแลนด์และก็ทางตะวันออกของอังกฤษนี่นะครับซึ่งตอนนี้นี่ยังไม่แน่ชัดเหมือนกันนะครับว่าการเคลื่อนบินของเครื่องบิน2ชนิดนี้นะครับมันเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ฐานทัพอเมริกาที่อังกฤษหรือไม่ท่านผู้ฟังครับตอนนี้ยังไม่มีใครระบุได้นะครับว่าโดรนนี่นะครับมันเป็นศัตรูหรือไม่หรือว่าเป็นโดรนของ หน่วยงานไหนที่บินมาลาดตระเวนหรือว่าบินมาหาข่าวในแถบนี้เพราะฉะนั้นการสอบสวนนี่นะครับตอนนี้มันก็คงต้องยังดำเนินการอยู่จนกว่าจะสามารถพิสูจน์ได้ว่าไอ้โดรนที่มันบินมานี่นะครับมันเป็นโดรนของใครกันแน่เป็นโดรนของ รัสเซียหรือเป็นโดรนของใครที่บินมาเพื่อจุดประสงค์หรือจุดเป้าหมายอะไรตราบใดที่ยังไม่ระบุได้นะครับว่ามันเป็นโดรนอะไรนี่เลยครับมันก็จะยังเป็นภัยคุกคามต่อฐานทัพอเมริกาที่อยู่ในอังกฤษทั้ง3แห่งแห่งนี้
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรากันด้วยนะครับ